อะไร
ต้มผัด โอ้เรานะผัดเราใส่น้ำน้อยก็เลยเสียหลัก
ต้องใส่น้ำพอท่วมข้าว
พอพอ อืม
ผัด
พอพอเราไปนึ่งมันจะแข็งไงไม่รอ
ใช่ ถ้าไม่ได้แช่นะมันจะแข็งข้าวเหนียวอ่ะ
อืม
นึ่งไม่อยากจะสุก แต่พอน้ำเริ่มแห้งก็ได้แล้วไม่ต้องสุกมาก
ค่ะ พอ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 น้ำแห้งแล้วเราก็เอา ใส่น้ำตาลโลนึงเหรอ
ไม่ถึงดิ เราก็ชิมเนาะ
อืม
เอาหวานมากแค่ไหนไม่ต้องหวานจัดแต่ก็ต้องให้หวานนะเพราะว่าเดี๋ยวพอข้าวสุกมันจะจืดลงอีก
ค่ะ ก็ต้องให้หวานนั่นแหละเราทำพยายามบอกว่าไม่ผ่านแม่ไม่ผ่าน
อืม
แต่เอาไปพวกไปเรียนได้กินกันจนหมดเกลี้ยงเลย
กรุงเทพก็ชอบกินจืดๆไงถ้าบ้านนอกนะต้องออกหวานมัน
เออ
ถ้าไม่หวานมันแล้วก็ถ้าคำค่ายแล้วไม่ต้องพูดกันเลย เพราะว่าคนในกรุงเทพเขากินกันอย่างนั้น
ก็เราใส่กะทิแค่กล่องเดียวเนาะไม่โล
นี่มะพร้าวก็น่าจะเป็นโล
อืม
เยอะเหมือนกันมะพร้าว เดี๋ยวหยิบทีหลัง พอเจอก็หยิบ
เราข้าวมันเหนียวเหนียวข้าวไม่ได้มีถั่วใช่ไหม
อืม ไม่ได้ใส่ ไม่มี
แม่น่าจะฝากแซมซื้อถั่วเมื่อกี้นี่ เซเว่น ถั่วถั่ว
ถั่วนั้นไม่ดี
อ่ะ
ถั่วตลาดอะมันเหนียวมันแข็งมันไม่ค่อยขึ้นถั่วมันนาน
อืม
ถ้าถั่วดำถ้าถั่วเราปลูกเอง
ถั่วแดงๆกันไหมถั่วลิสงกันนะ
อืม ไม่ค่อยชอบใส่ฉันว่าใส่แล้วมันผ่าไม่เหนียว
อ่ะ แต่ไม่รอทำไปก็อร่อยอร่อยกินหมดทุกอันเลย
อืม
ข้าวเนี่ยแป๊บเดียวเองเนาะ
อืมถ้าก๋วยเตี๋ยวพอน้ำงดก็ใช้ได้แล้วนี่
ตะม้อยยุ่มย่ามยุ่มย่าม
ต้มผัด
เอางด
อืม
อย่าให้พอเย็นก็แห้งแล้ว
อืมนี่เด็กอันนี้ก็จะแห้งเลยเออ
อืมให้มันเย็นก็แห้งแล้ว
อืม
ทิปเอาตามแม่ทิปะ เดี๋ยวลองห่อก่อนไม่พอก็ค่อยไปดูกล้วย
อืม
ทำอะไรเสร็จบอกเออเดี๋ยวไปดูย่าน้องเอิญดิ
คนเอาต้มมากินโอ้ย พ่อใหญ่ชอบ ทีละมัดละมัดแล้วสองคน
มัดเลยเหรอป้าดา
มัดเลย
คนมัดยังเหลา มาปัสสาวะ
ทำแล้วก็ยังว่าแหละ เออได้ย่ามาเออมาก็โห
ดูม้อยรุมล้ามจ้ะ
ก็ตะนวยรออยู่นู่น
โทรมาหาไม่ไม่ค่อยเลย
เอามากี่หมื่น
แซ่นนะ
ป้าอะไร
ปลาเน้นเอาปลาเน้นมาแซ่นหนึ่งวันนี้แล้วเดี๋ยว
แสนบาทเลยเหรอไม่หรอ
แซ่ตัว
โอ้โห
แล้วเดี๋ยวพลา
ตัวเท่าไหร่ตัวละบาทเหรอ
วัน สิบตังค์
อ๋อ
เดี๋ยวพอเพิ่งวันไหนวันศุกร์มั้ง วันศุกร์หรืออาทิตย์มาอีก
นาทิตไปบ่อไปเอาเตาไปเอาเตากับถ่านให้แม่ลอย
มัดไม่แน่นนะ มัดเขาอยู่
ไม่ต้องไม่ต้องแน่นเกิน
อืมเดี๋ยวมันก็ตึงออกแม่
เพราะเดี๋ยวมันต้องเบ่งอีก
แม่ลอยเวลาย่าต้อยทำข้าวต้มมัดมาอยู่ ที่บ้าน
นี่มันใต้เจียวจาว
อืมจะ
ก็มาเราก็ต้องตรงที่
ถ่ายหนูปะยายมัดหนูถ่าย
มันถึงไหวไง
กล้วยไม่พอแล้วค่ะ
ไม่พอจะไปซื้อใหม่ก็แก
ต่อมันยาว
มีก็ไม่ค่อยยอม ทำงานดีเนาะ
นะ
ว้าวย่าน้องเอิญทำนาทำงานสบาย
หนูเลย เจ้านายดี ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้นานเจ้านาย
อืม เป็นแม่บ้าน
แต่เย็บเย็บผ้าเย็บผ้าก็นานนะประดาเย็บผ้าก็ เจ็ดแปดปีหลายปีนะเย็บผ้า
อ่า
สต็อป
แก้พอดี
ตรงนั้น อันนี้ต้องเติม
ปลาเสร็จแล้วก็กลับบ้าน
<laughs>
เรื่องอะไร
ยังไม่มีเรื่อง
สี่สิบ ไม่เราก็ต้องต้ม ค่าเส้นเท่าไหร่
พวกสิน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 
ไม่ค่อยผัดไทย เช็คใครเช็คใคร
ตายมึงต้องมาพูดโอ้ยคนกลัว เมื่อกี้
อะไรนะ
เมื่อกี้พวกมาจด มาจดว่าใครชิงกี่เข้มกี่เข้ม
ที่ไหนอ่ะ
กูเจ็ด
อ่ะมามามาจดยังไงจดว่าใครชิง
พูดว่าคิดคิดกี่เข้มแล้ว